ตัดพวกขนมหวานไปเลยกับค่อยๆลดขนมหวาน แบบไหน work กว่ากันสำหรับวันนี้แอนจะมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของแอนในวันนี้ค่ะแอนก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นคนที่ติดทั้งขนมหวานเบเกอรี่นะคะหรือว่าน้ำหวานเนี่ยมาก่อนนะคะแล้วก็แอนเคยทดลองกับตัวเองนะคะทั้ง2วิธีเลยก็คือมีทั้งการที่แบบตัดของหวานขนมหวานของทอดของมันเนี่ยออกไปจากชีวิตเลยกับระหว่างการค่อยๆปรับหรือว่าค่อยๆลดเนี่ยแบบไหน work กว่ากันอันนี้แอนจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะส่วนตัวของแอนในวันนี้เลยค่ะก็คือว่า จากการที่แอนเคยทดลองนะคะแบบตัดพวกขนมหวานเนี่ยค่ะหรือว่าเบเกอรี่เนี่ยออกไปจากชีวิตเลยสิ่งที่ตามมาคือมันจะทำให้เรานะคะลดหุ่นได้เร็วมากในช่วงแรกนะคะแล้วก็หลังจากนั้นน่ะสักพักหนึ่งนะคะอย่างส่วนตัวของแอนก็ประมาณช่วง3เดือนหลังจากที่เรางดแบบ 100% ไปแล้วอะเหมือนเราได้หุ่นตามที่เราพอใจแล้วเนาะแบบลีนมากแบบเปลี่ยนหุ่นแล้วแบบชัดเจนแล้วทีนี้พออยู่ในช่วงหนึ่งมันจะเป็นสภาวะหนึ่งอะค่ะทุกคนที่เรารู้สึกว่าหุ่นเนี้ยเราได้มันมาแล้วแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะคงที่นะคะแล้วเราแบบพอใจกับหุ่นนี้แล้วทีนี้พอเรามีโอกาสที่จะได้กินเหมือนเราแบบอยากให้รางวัลกับตัวเองอะกลับไปกินพวกของหวานนะคะค่อยๆกินนะวันละนิดวันละหน่อยพอกลับไปกินนะคะทุกคนหุ่นเรานะจากที่มันแบบเราคิดว่าอันเนี้ยคือหุ่นที่คงที่แล้วอะ เหมือนตัวเราจะบวมขึ้นแบบรวดเร็วมากนะคะพอระยะหลังเนี่ยที่หลังจากที่แอนมากินโบต้าพีเนาะแล้วก็ ค่อยๆลดปริมาณในการทานพวกขนมหวานของหวานหรือว่าเบเกอรี่อะไรเงี้ยค่ะค่อยๆปรับลดลงเรื่อยๆนะคะโดยที่แบบไม่ได้ตัดแบบ 100% นะมันคือแอนรู้สึกว่าหุ่นเนี่ยที่ได้นะคะมันจะค่อยๆลดลงแหละมันจะไม่ได้ลดลงเท่ากับวิธีแรกแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถึงแม้ว่าเราจะมีโอกาส หรือว่าของกินที่เราอยากกินเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าหมดเลยแต่พอเราเห็นเนี่ยเรากลับไม่ได้กินเยอะเท่าที่ควรสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้แอนรู้สึกว่าอยากออกมาแชร์ก็คือว่าหุ่นนะคะมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเร็วนะวิธีที่2แต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกโหยไม่ได้รู้สึกขาดแคลนไม่ได้รู้สึกว่า ถ้าเราไม่กินไอ้พวกเบเกอรี่พิซซ่าในวันนี้เราจะไม่มีโอกาสได้กินอีกนะอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ cheat day ของเรานะอย่างเงี้ยค่ะมันเพราะมันไม่ได้รู้สึกเพราะว่าเรารู้เรากินมันมาตลอดแค่กินในปริมาณที่เราอยากกินจริงๆพอมันไม่ได้รู้สึกขาดแคลนนะคะมันก็เลยทำให้หุ่นของเรานะคะค่อยๆเปลี่ยนลงไปเรื่อยๆจะไม่มีสภาวะโยโย่หรือว่าตัวบวมเลยวิธีที่2เนี่ยในระยะยาวอ่ะมันกลับทำให้การลดหุ่นของเราอะค่ะมีประสิทธิภาพได้ดีมากกว่าวิธีแรกด้วยซ้ำไปเพราะว่า หุ่นของเรานะคะ คือมันอาจจะลงช้านะ แต่ในระยะยาวเนี่ยหุ่นมันจะค่อยๆลงเรื่อยๆ เพราะเรามีความอยากในการกินพวกขนมหวานหรือว่าของหวานเนี่ยค่ะ ลดลงเรื่อยๆ เพราะว่ายิ่งพอเราห่างไอ้พวกน้ำหวานหรือว่าน้ำตาลเนี่ยค่ะ เยอะๆ พอเรากลับมากินเนี่ย เราจะรู้สึกมันหวานมาก มันจะรู้สึกเลี่ยนมาก อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรายิ่งห่างออกไปได้อีก แล้วก็เป็นวิธีที่แอนรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ทำให้เราห่างจากน้ำตาลเนี่ยค่ะ ได้แบบยั่งยืน เพราะมันไม่ได้รู้สึกฝืนใจหรือว่าฝืนพฤติกรรมเราเลย แต่มันกลายเป็นว่ามันปรับเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมใหม่ของเรานะคะ ที่ทำให้เรากินอาหารหวานหรือว่าของหวานเนี่ยค่ะ เริ่มไม่อร่อยลงไปเรื่อยๆ ก็ทำให้เราหย่าจากพวกน้ำหวานหรือว่าน้ำตาลเนี่ยค่ะ ไปได้เรื่อยๆนั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ของแอนเนี่ยแอนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสำหรับใครนะคะ ที่กำลังหาคำตอบอยู่นะคะ ว่าเอ๊ะถ้าเราจะลดหุ่นเนี่ย เราควรที่จะหยุดน้ำหวานหรือว่าน้ำตาลเนี่ยแบบ 100% นะคะ หรือค่อยๆลดปริมาณดีนะคะ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนเนี่ยจะเกิดความเข้าใจนะคะ แล้วก็ได้เป็นไอเดียในการไปปรับใช้นะคะ กับชีวิตประจำวันของเราเนี่ยค่ะ ได้ดีมากขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าใครนะคะ ที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าเนี่ย ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูก2นะคะ ไลน์ค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0807313949 หรือว่าจะเป็นช่องทางที่ 4 นะคะ ที่แอนเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เราสามารถเข้าไปดูพวกโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าข้อมูลสินค้าเนี่ยได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ